อยากสวยเหมือนอั้มหน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
สวัสดีค่ะ อยู่กับตุ๊กสรันพัฒน์เช่นเคยนะคะ กลับมาทำหน้าที่สร้างสรรค์ความรื่นเริงบันเทิงใจให้กับคุณผู้ชมเหมือนเดิมค่ะ เป็นไงคะ ชาร์จแบตกันมาเต็มแล้วหรือยัง แล้วถ้าใครที่ตั้งหน้าตั้งตาคอยโบนัสแล้วก็บอกไว้เลยว่าไม่ต้องคอยค่ะ เพราะวันนี้นะคะ ตุ๊กมีโบนัสให้คุณผู้ชมก่อนใครเลยล่ะค่ะ
Happy New Year นะคะ แล้วก็ Merry Christmas ด้วยกับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากๆ ประสบแต่สิ่งสำเร็จในปีหน้าที่ถึงนี้ค่ะ
ขอให้แฟนๆรายการ พี อาร์ Variety นะครับมีความสุขมากๆ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะครับ Happy New Year ครับ
ต้องขอสวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้คนไทยทุกคนมีความสุขมากๆ ขอให้แข็งแรงสำคัญมากๆ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองทั่วหน้าค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ อะไรที่ไม่ดีนะครับ ก็ทิ้งมันไปนะครับ แล้วก็เริ่มใหม่ปีหน้านะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ก็สำหรับปีใหม่นะคะ ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็รวยๆเฮงๆนะคะ ยิ้มได้ตลอดปี
ก็อยากให้ชาวชาว พี อาร์ Variety นะครับมีความสุขในวันปีใหม่ แล้วก็เที่ยวที่ไหนก็เที่ยวให้ปลอดภัยนะครับ ดูแลตัวเองดีๆครับผมแล้วก็มีความสุขมากๆครับ
ให้แฟนๆชาว พี อาร์ Variety นะคะ มีความสุขประสบแต่ความเจริญก้าวหน้านะคะ แล้วก็เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยตลอดปีเลยค่ะ
ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับผมมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ร้องเพลงเพราะเหมือนน้องพินต้าแบบนี้เนี่ยครับ <laughs> ครับผมก็ขอให้ เรื่องที่ไม่ดีในปีเก่าเนาะก็วางมาทิ้งไปวางมาทิ้งไปเลยนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดสิ่งไหนเนี่ยสามารถเป็นประสบการณ์ให้เราได้เนี่ยก็ยึดเรื่องนั้นเป็นประสบการณ์ให้เราแล้วปีใหม่ก้าวใหม่ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ
ขอให้พรนะครับผมปีใหม่นี้นะครับขอให้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งที่ดีๆนะครับสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีทิ้งไปในปีเก่าให้หมดแล้วก็ปีใหม่นี้ขอให้สุขภาพดีแล้วก็สุขสมหวังทุกประการครับ
ก็สวัสดีปีใหม่นะคะชาว พี อาร์ Variety ทุกคนนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็คิดสิ่งใดสมความปรารถนาค่ะสุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
ชาว พี อาร์ Variety นะครับ ผมขอมอบพลังทั้งหมดที่ผมมีนะครับให้กับทุกท่านที่ฟังผมอยู่ตั้งใจนะครับพลังที่ผมมอบให้ผมมอบจริงๆคือพลังที่ผมมีเนี่ยมอบให้กับท่านใช้ทำอะไรเหรอครับใช้สำหรับก้าวข้ามเหตุผลต่างๆที่ขวางทางของท่านอยู่อะไรก็ตามที่เป็นไปเป็นไปไม่ได้ในชีวิตของท่านเพราะว่ามันมีอะไรขวางทางอยู่ใช่ไหมครับผมก็มอบพลังนี้แค่ก้าวข้ามครับแล้วก็มีคาถาหนึ่งที่ดีมากเลยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ just do it หรือว่าภาษาไทยก็คือแค่ทำมันครับหรือว่ายากกว่านั้นนะครับจำสองประโยคครับ ยากก็แค่ไม่ทำง่ายก็แค่ทำเท่านั้นเองครับ
อวยพรให้แฟนๆทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะคะที่สำคัญเนี่ยก็อยากให้ ใครมีเรื่องเครียดเรื่องกังวลก็ขอให้ ปล่อยมันไปก่อน คิดว่าเดี๋ยวทุกคนก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ปีใหม่ที่เรากำลังจะต้องใช้ชีวิตต่อไป คิดว่าอยากให้ทุกคนผ่านพ้นอุปสรรคที่เคยเจอมาในปีเก่า ปีใหม่ขอให้ผ่านพ้นไม่มีอะไรขวางกั้นครับ
ก็ขออวยพรทุกท่านนะครับผู้มีพระคุณของผมคือท่านผู้ชมนะครับที่ทำให้เด่นมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมานะครับเด่นออกไปดูมีชื่อเสียงโด่งดังและดินไม่ลองไม่รู้ผมเนี่ยขายดีเพราะประชาชนก็ขอตอบแทนพระคุณท่านด้วยขอให้ทุกท่านมีอายุยืนยาวนานนะครับแล้วก็อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ขอให้ตั้งแต่ปีใหม่นี้นะครับขอให้ชีวิตของทุกคนรุ่งโรจน์นะครับแล้วก็คนที่รักเราที่สุดจำไว้ฮะลูกๆหลานๆขอบอกไว้หน่อยรักเราที่สุดคือพ่อกับแม่นะครับเขาจะรักเรามากเพราะฉะนั้นเขาเป็นห่วงชีวิตของทุกคนก็ขอทำตัวให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุขแล้วคุณจะรู้นั่น เมื่อถึงวันที่คุณแม่จากเราไปคุณพ่อจากเราไปคุณจะรู้คุณพ่อรักเราแค่ไหนนะครับก็ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับและขอให้รักกันมากๆนะครับ เราคนไทยด้วยกันรักกันนะครับแล้วจะทำให้เมืองไทยเราจะรุ่งเรืองแล้วเวลานี้รู้ไหมครับทั่วโลกเขานิยมอะไรรู้ไหมที่ดีที่สุดในประเทศไทยอาหารไทยครับอร่อยที่สุดในโลก นะครับขอให้รวยๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ
Happy New Year นะครับกับ พี อาร์ Variety นะครับก็ขอให้ทุกๆคนนะครับมีความสุขมากๆโชคดีในทุกๆเรื่องนะครับแล้วก็ไปเที่ยวฉลองที่ไหนก็ขอให้สนุกแล้วก็ปลอดภัยกลับบ้านกันทุกๆคนครับ
แฟนๆ พี อาร์ Variety นะคะ ปีใหม่ปี สองพันสิบสาม นี้ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็ รวยๆเฮงๆ เงินทองไหลมาเทมานะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมอยู่กับครอบครัวนะคะ ถือว่าเป็นพรอันประเสริฐ แล้วก็อะไรที่สิ่งไม่ดีก็ทิ้งมันไปเนาะ เราเริ่มต้นปีใหม่กับครอบครัวดูค่ะ
ไปก็ขอให้แฟนๆ พี อาร์ Variety นะคะ ปีใหม่นี้มีความสุขมากๆค่ะ ใครเดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัย เมาไม่ขับ ง่วงก็อย่าขับนะคะ แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาร่ำๆรวยๆ เจอแต่คนดีๆค่ะ
สวัสดีปีใหม่แฟนๆ พี อาร์ Variety ทุกๆคนนะครับขอให้ปีใหม่ปีนี้นะครับเป็นปีทองของทุกๆคนแล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนและการงานนะครับขอให้แฟนๆทุกคนมีความสุขตลอดปีและตลอดไปเลยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ ปีห้าหกนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเฮงๆๆกันนะครับสวัสดีครับ
จุใจกันเลยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม และใครที่ไม่ได้โบนัสล่ะคะ ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ เพราะแค่เราชอบและรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำ เชื่อว่าอนาคตต้องดีแน่นอนค่ะ เพราะปัจจุบันและอนาคตเนี่ยห่างกันแค่วินาทีเดียวเท่านั้น เท่านี้ทำดีนะคะ อนาคตไม่ต้องเดาค่ะ ยังไงก็ดีแน่นอน เหมือนครีมบำรุงผิวหน้าโมโคเซ่ค่ะ ถ้าเริ่มใช้ตั้งแต่วันนี้ยังไงพรุ่งนี้ก็หน้าใสชัวร์ค่ะ แหมขายของตลอดเลยอะหมดเวลาของตุกแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องสวัสดีแล้วล่ะค่ะ
อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ